จังหวัดลพบุรีเดินหน้าขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการในพื้นที่ สี่ เดือนทำทันที Quick Big Win ให้เห็นผลเป็นรูปธรรมและยั่งยืน ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุม เร่งรัดการติดตามการดำเนินงานของอำเภอ ในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติด ในพื้นที่ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดลพบุรีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ตำรวจ คณะกรรมการ ปลัดอำเภอจากทั้ง สิบเอ็ด อำเภอเข้าร่วมประชุม โดยก่อนเริ่มการประชุม ประธานได้นำส่วนราชการทุกภาคส่วน ร่วมยืนถวายความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีจากนั้นได้มีการประชุมติดตามผลการดำเนินงานตามมติที่ประชุม และข้อสั่งการที่สำคัญในรอบเดือนที่ผ่านมา ประกอบด้วยผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ สิบเจ็ด ตัวชี้วัด ผลงานดำเนินงานตามบัญชีรายชื่อลีเอ็กซเรย์และการมอบธงหมู่บ้านสีขาว การควบคุมตัวผู้มีอาการทางจิตเข้าสู่กระบวนการบำบัดนอกจากนี้ในที่ประชุมได้ร่วมรับทราบสถานการณ์ยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และผลการดำเนินงานด้านการป้องกัน ปราบปราม และบำบัดรักษายาเสพติด รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เน้นย้ำถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อผลักดันนโยบายรัฐบาลในการลดปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง พร้อมขอความร่วมมือประชาชน ร่วมเป็นหูเป็นตา แจ้งเบาะแสผ่านสายด่วน หนึ่งสามแปดหก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงการร่วมสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด ซึ่งคาดว่าปฏิบัติการ Quick Big Win จะช่วยเสริมศักยภาพการบังคับใช้กฎหมาย ลดปัจจัยเสี่ยงในชุมชน และยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีอย่างเป็นรูปธรรม